สวัสดีค่ะ เข้ามาพบกับทางช่องเราอีกครั้งนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ใกล้เปิดใช้งานแล้วนะคะสำหรับทางรถไฟคู่ นครปฐมชุมพร สี่ร้อย กิโลเมตร ในเดือนกันยายนนี้นะคะ โดยในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ นายเอกรัฐศรีอารยันพงศ์นะคะ หัวหน้าสำนักงานผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยถึงความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนว่า ตามที่การรถไฟได้ลงนามสัญญาโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ เจ็ด เส้นทาง และโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ สอง เส้นทาง ตามแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการดำเนินการก่อสร้างเสร็จแล้ว และเปิดให้บริการได้แล้ว สอง โครงการ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง โครงการช่วงชุมทางฉะเชิงเทราถึงคลอง สิบเก้า แก่งคอย สอง โครงการช่วงชุมทางถนนจิระถึงขอนแก่น โครงการที่อยู่ระหว่างการดำเนินการก่อสร้างนะคะ และใกล้แล้วเสร็จ สาม โครงการได้แก่ โครงการช่วงนครปฐมถึงหัวหิน โครงการหัวหินถึงประจวบคีรีขันธ์ และโครงการประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพรนะคะ ได้แก่ หนึ่ง โครงการช่วงนครปฐมถึงหัวหิน สัญญาหนึ่ง นครปฐมถึงหนองปลาไหล ระยะทาง เก้าสิบสาม กิโลเมตร ผลงาน เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนสัญญาสอง หนองปลาไหลถึงหัวหิน ระยะทาง เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร ผลงาน เก้าสิบเจ็ดจุดห้าสามห้าเปอร์เซ็นต์ สอง โครงการช่วงหัวหินถึงประจวบคีรีขันธ์ ระยะทาง แปดสิบสี่ กิโลเมตร ผลงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม โครงการช่วงประจวบคีรีขันธ์ถึงชุมพร สัญญาหนึ่ง ประจวบคีรีขันธ์ถึงบางสะพานน้อย ระยะทาง แปดสิบแปด กิโลเมตร ผลงาน เก้าสิบสามจุดห้าหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ สัญญาสอง บางสะพานน้อยถึงชุมพร ระยะทาง เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร ผลงาน เก้าสิบหกจุดห้าสองสามเปอร์เซ็นต์ และส่วนงานระบบอายัดสัญญาณใต้ดิน ระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่งสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ในภาพรวมนะคะของทั้งสามโครงการ ในส่วนของงานโยธาได้ดำเนินการใกล้เสร็จครบทั้งหมด และเริ่มมีการทดลองเปิดใช้ทางคู่ใหม่นะคะ บางช่วงเพื่อทดสอบระยะทางไปแล้ว จากนั้นนะคะการรถไฟมีแผนเปิดใช้งานจริงช่วงเดือนกันยายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มจากสถานีนครปฐมถึงสถานีสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะคะ ระยะทางประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร จากนั้นจะขยายไปถึงปลายทางสถานีชุมพรในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งจะดำเนินการคู่ขนานไปกับงานติดตั้งระบบอายัดสัญญาณ และโทรคมนาคม และก็ตั้งเป้าหมายจะเปิดใช้งานได้เต็มระบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างอีกสองโครงการได้แก่ ช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ และช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ หนึ่งโครงการช่วงลพบุรีถึงปากน้ำโพ สัญญาหนึ่ง บ้านกลับถึงโคกกระเทียม ระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตร ผลงาน แปดสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สัญญาสอง ท่าแคถึงปากน้ำโพ ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนงานระบบอายัดสัญญาณสายเหนือระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ สามสิบสองจุดหนึ่งหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ สอง โครงการช่วงมาบกระเบาถึงชุมทางถนนจิระ สัญญาหนึ่ง มาบกระเบาถึงคลองขนานจิต ระยะทาง ห้าสิบแปด กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดสองสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ สัญญาสอง คลองขนานจิตถึงชุมทางถนนจิระ หนึ่ง ระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร ยังไม่ได้ลงนามสัญญา ส่วนสัญญาที่สาม อุโมงค์รถไฟ ระยะทาง ห้า กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดหนึ่งสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนงานระบบอายัดสัญญาณ สายตะวันออกเฉียงเหนือ ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ โครงการก่อสร้างทางรถไฟสายใหม่ สอง โครงการ ที่อยู่ระหว่างการดำเนินการในช่วงเด่นชัยถึงเชียงรายถึงเชียงของ และช่วงบ้านไผ่ถึงมุกดาหารถึงนครพนม ขณะนี้มีแผนก่อสร้างอยู่ระหว่างดำเนินการ สี่ สัญญาดังนี้ หนึ่ง เด่นชัยถึงเชียงรายถึงเชียงของ สัญญาหนึ่ง ช่วงเด่นชัยถึงงาว ระยะทาง หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามสี่เปอร์เซ็นต์ สัญญาสอง ช่วงงาวถึงเชียงราย ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สัญญาสาม ช่วงเชียงรายถึงเชียงของ ระยะทางอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร ผลงานอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปดห้าเปอร์เซ็นต์ สอง บ้านไผ่ถึงมหาสารคามถึงร้อยเอ็ดถึงมุกดาหารถึงนครพนม สัญญาหนึ่ง ช่วงบ้านไผ่ถึงหนองพอก ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร มิตรภาพสาม ระยะทาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ผลงาน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นายเอกรัฐกล่าวต่อว่า เมื่อการก่อสร้างการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วน เจ็ด เส้นทาง และเส้นทางสายไหม สอง เส้นทางเสร็จแล้ว จะช่วยเพิ่มสัดส่วนทางคู่ทั่วประเทศมากถึง สิบ เท่า หรือคิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางรวมทั้งหมด มากกว่าเดิมที่มีทางคู่เพียง หกเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางได้ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ชั่วโมง รองรับปริมาณการขนส่งสินค้าและการขนส่งผู้โดยสารที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากถนนสู่การขนส่งเป็นรางที่มีต้นทุนต่ำกว่า ตลอดจนเชื่อมโยงกับขนส่งกับประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย นอกจากนี้การรถไฟยังอยู่ระหว่างการจัดทำโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ระยะที่สองเพิ่มเติมอีกเจ็ดเส้นทางได้แก่ช่วงปากน้ำโพถึงเด่นชัย ช่วงขอนแก่นหนองคาย ช่วงชุมทางถนนจิระถึงอุบลราชธานี ช่วงชุมพรถึงสุราษฎร์ธานี ช่วงสุราษฎร์ธานีถึงชุมทาง หาดใหญ่ถึงสงขลา และช่วงชุมทางหาดใหญ่ถึงปาดังเบซา ซึ่งขณะนี้ได้เตรียมการจัดทำข้อมูลเพื่อรอเสนออนุมัติโครงการแล้ว ส่วนโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงเด่นชัยถึงเชียงใหม่ก็อยู่ระหว่างการจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ รวมถึงกำลังทำการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ เช่น ทั้งนี้หากโครงการทางรถไฟทางคู่ระยะที่สองดำเนินการเสร็จแล้ว จะทำให้การรถไฟมีรถไฟคู่ครอบคลุมการเดินทางได้มากกว่า ห้าสิบ จังหวัดทั่วประเทศ มีเส้นทางคู่รวมกันมากกว่า สามพัน กิโลเมตรภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งจะสามารถรองรับขบวนรถได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า สอง เท่าตัว สามารถทำความเร็วในการขนส่งสินค้าได้จากเดิม ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วในการขนส่งผู้โดยสารเพิ่มจาก ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่ต้องเสียเวลาในการรอหลีกขบวนรถ ค่ะวันนี้แอดมินก็มีข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ